สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่สามสิบพฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สามสิบพฤษภานะคะจะให้เด่นรอบเช้าสี่และ สามนะคะเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์นะคะ บนมาสี่เก้าเก้าล่างสี่ศูนย์นะคะพี่น้องนี่ค่ะเข้าง่ายๆนะคะถ้าวันไหนเข้าง่ายก็สี่ศูนย์พี่น้อง ตัวเลขที่อยู่ด้วยกันสี่ตัวนะคะเข้ากันเองนะคะพี่น้องคะวันไหนเข้ายากก็ยากนะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องเข้าสี่ศูนย์นะคะ รอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์นะคะศูนย์มาหลักร้อยนะคะบนมาศูนย์ สอง แปดล่างหก เก้านะคะพี่น้องคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะมาต่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะสามสิบเอ็ดพฤษภานะคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัลสามสิบพฤษภามาเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะโอเด่นรอบบ่ายสันจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสันว่าค่ะพี่น้องคะแอดก็หลงหลงลืมลืมนะคะพี่น้องทั้งทำงานทั้งวิ่งมาทำหวยนะคะจักอันแนวใดนะคะพี่น้องคะ ห้านะคะห้าสามค่ะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสี่นะคะ สี่ค่ะสี่สี่ค่ะพี่น้องค่ะสี่สี่ สี่เก้า สี่สาม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้าห้าสี่อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะเด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามนะคะ สี่นะคะพี่น้องสี่ห้าค่ะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่หกแล้วก็สี่เก้านะคะ สามนะคะพี่น้องคะ สามสี่ค่ะ สามเก้า สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปดนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะเด่นรอบเช้านะคะใจให้ห้าและสี่เด่นรอบบ่ายให้สี่และสามนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะพี่น้องที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลขสามตัวนี้นะคะห้า สี่ สามนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ